สวัสดีครับ วันนี้เรามา
แดง
ผ่าเด็คบัดดี้ไฟนะครับเป็น
ไอ้หมอยา หมอแดงก็ใช่ก่อนแล้ว
deck
ปริศนาคนแดงค่ายไหนวิว
Legend World นี่ Legend World เขาก็มีหลายสายนะครับพี่เทพ
อ๋อเป็นนิยายหรือการ์ตูน
ครับผม
ไอ้
วันนี้เป็นสายอะไรเลย
มังงะใช่ไหม
สายแอสการ์ดครับผม
แอสการ์ดเล่นกับน้องนี่เลย
เดี๋ยว เอารู้แล้ว
น้องเหรอครับเนี่ย
มังงะมีสองค่าย
น้อง <laughs> น้องหมา
พิมพ์กับ ไอ้พัดเอาแบบไหน
น้องหมานี่นะครับเรามา
พิงน้องเขาไปดู
น้องหมาก็คือตรง
อ่านเอาตัวเล็กๆเนี่ย
นี้เป็นบัดดี้
เล็กนิดเดียวเอง
เรามาดู กันเลยว่าเราใส่อะไรกันบ้างนะครับ
หนักมา 120
นี่ อย่างแรกเลยก็ตัวบัดดี้นะครับน้องหมาตัวนี้ครับอสูรหมาป่าเป็นริวรีบี
มาเลยไม่เจ็บ
ทำอะไรได้
ขอนับจากสี่ gauge นะครับผม
สี่เกตเลยเหรอ
ก็มันดูครับ power มาเลยครับ
20,000
ดี
6 คี
เบอร์หนึ่ง
6 คีน้องหมา6 คีเลยนะ
แต่ว่า
มา9 เล่ม
จ่ายคอนี้สามารถลดได้นะครับ
ยังไงทำยังไงครับ
เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือเราสามารถจ่าย2 gauge ถ้าทำ call การ์ดนี้จาก ช่อง drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost และนำการ์ดและการ์ดนี้จะถือเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าจะออกจากเกม
สลับกันละ มึงต้องถือ 4 ใบแล้วก็ไอเชษ
อ๋อ
ให้ออกจากสนาม
อ่านใบเดียว สลับกันหรือเปล่า อ๋อเพิ่งอ่านใบแรกใช่ไหม
ไปแรกไปเลย
ให้ดูด้วย4 ใบเอาเข้ามาดูเลย
นี่
น้อยเขาดูอย่างนี้ให้เชษอ่านใบเดียว
ตรงนี้เป็นบัดดี้ ตรงนี้ใส่สี่ใบ
ให้เชษอ่านใบเดียว
เทคสองต่อ
เมื่อ
ให้เทคต้องเทคสามเทคสามดิ
เทคที่ 3 เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีถ้าเราไม่มีการ์ดบนมือจนจบ turn การ์ดนี้ได้รับ Triple Attack นะครับผม
หกคี แล้ว triple attack แต่ต้องไม่มีการ์ดบนมือนะ
ครับผม ครับผม
มันมีวิธีทำอยู่เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าทำยังไงตัวนี้ใส่ไปสี่ใบ เป็น
120
บัดดี้แล้วก็ใส่ไปสี่ใบ ก่อนเลยต่อไปครับเชษ
ต่อไปครับ ไอเบรสโจ๊กเกอร์ลีบีนะครับใส่3ใบ
ตัวนี้ใส่สาม ทำอะไรได้มาดูกันดีกว่าครับตัวนี้
ขอนับจ่าย3
รีบีแล้วนะ
gauge นะครับ
น้อง
ใส่
ผม
อยู่ในเพชรหรือเปล่า
สังเกต ใส่เปลืองไง
น้องอยู่ในเพชรหรือเปล่า
เปลืองครับผมเก่งครับ
มีวิธีทำอะไรมีวิธีลดค่าคอสไหม
น้องอยู่จังหวัดอะไร
เมื่อการนี้ถูกทิ้งครับจากบนมือเราเราสามารถเลือก monster ที่มีคำว่าโจ๊กเกอร์ในชื่อการ์ดจากช่อง
เอาสักไหม คือทุกๆ50 บาทพี่จะคืนให้บาท
drop เราไม่เกิน3ใบ
เนี่ย
และเราสามารถจ่าย1
ก็
gauge ถ้าจ่าย
ไม่ก็คือ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ในร้านพี่ร้านเดียว
call การ์ด ที่เลือกนั้นลงช่องที่แตก
รอบหน้าค่อยใช้แสดงไม่หมดอายุ
ต่างกันโดยไม่ต้องจ่าย call cost
มันแสดงใช้หลายพี่อะ ตัวพี่จะเจ๊ง
โดนทิ้งอีกแล้ว เมื่อถูกทิ้ง
แล้วปกติน้องซื้อที่ไหนอะ
นะผมไม่ถูกทิ้งครับ
แล้วเทคสองต่อไป
เป็นร้านหรือเป็นในเว็บ
เมื่อเราหรือคู่แข่งไม่มีการ์ดบนมือ monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายและได้รับ critical
ถ้าเกิดซื้อในเว็บ Shopee เนี่ยพี่มีใน Shopee นะ search คำว่าร้านการ์ตูน
บวก 2 ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้แล้วก็มี skill Triple Attack นะครับ
พี่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยอย่างเงี้ ย 60 บาท
โอ้โห
ถ้าซื้อจากขนาดพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์
เดี๋ยวนะ ไอตัวนู้นอ่ะมันหกแล้วถ้าเกิด
เที่ยงวันยันตี 2
มันบอกว่า
เข้ามาในไลฟ์ Shopee พี่
monster ทุกใบบนสนามเราบวกสอง
ลดขึ้นราคาในไลฟ์
แปดเลยนะ
ไปแล้ว
ไปบวกคีให้หมาได้แล้วนะโอ้
ต่อไปครับ
นี่ใส่แอดการ์ด ต่อไป
ใส่ลงไปต่อไปนะครับ
Projection Cell รุก ตัวนี้เป็นของเมสยาอาร์มแต่ว่า
คุณครูเพง
มันสามารถใช้ได้
แยกยังไงวะคุณครู
หลากหลายมากเลยครับตัวนี้
คุณครูปี
มาดูความสามารถกันดีกว่าของรุก
สวัสดีครับป่าสวัสดีครับถ้าพี่อ่านไม่ผิด
ความหวังของมวลประชานะครับ
คุณครูปี
ชื่อ skill
เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือเราดู
คุณครูเพง
ใบบนสุดจากกอง การ์ดเรา2ใบนำ1ใบจากนั้นขึ้นมือและนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่
เกร อ่านผิดปะวะ
ช่อง gauge
สงสัยจะไม่ถูก
ความหวังของมวลประชาใช้ได้1ครั้งใน1 turn นะครับ
เทคถูกทิ้งจากมือเยอะมากเลย
ครับผม เคาน์เตอร์ครับแอคในระหว่างการต่อสู้ที่พลังชีวิตของเราถูกโจมตีเราสามารถนำการ์ดนี้
เดี๋ยวเรียกที่อาแฟงรูปโลกแฟงรูปโลก
ในช่อง drop เรากลับไปใต้กองการ์ดเราและจ่าย1 gauge ถ้าทำยกเลิกการโจมตีและเราได้รับพลังชีวิต 2 หน่วย
ไม่ได้ล้อเล่นด้วยเขาเขียนมา
เฮ้ย
แฟงรูโปก
มีกัน
ใส่2ใบนะครับ
มีความสามารถป้องกันได้ด้วย
แฟงรูปโลก อาวักไม่ที
ใส่2 ใบนะครับผม
เขาติดมันติดไงนะอาวักแฟงรูโปก
ใส่สองใบนะครับ เอาจริงบอกก่อนว่าเด็กนี้ที่ค่อนข้างเต็ม ต่อไปครับ
แฟงรูปโลก
ต่อไป
โลกินะครับโลกิ The Air Guide
ต้องเป็นแฟงรูปโลก
ตัวนี้ใส่สอง ทำอะไรได้ครับ skill
เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดทั่วไปใน soul ของการ์ด1ใบในสนามลงช่อง drop นะครับ
ง่ายๆ skill เดียว
เรื่องอะไรนะพี่มองไม่เห็น
ตัวนี้เป็นไซส์ศูนย์ ง่ายๆ skill เดียว
ชื่อเรื่องอะไรพี่ฟังนี่ไม่ต้องดึงมาหรอก
โลกิ
อ่านไม่ออกอ่ะถามจริงอ่านยากอ่ะ
เดี๋ยว
ต่อไปนะครับ
ดูที่สันเนี่ยที่สัน
ผู้กินซากศพ
จัดเกณฑ์โอเค
เชเลสเวล
วิวตรงนี้ฉันจัดการเองหนึ่งอยู่ไหน
เรสเวล ยิงสร้างศพ
เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เอามาแล้วไม่ใช่เหรอมีป่ะ ผ่านไป10 ปีเพิ่งบวชก็บวชอีก
ตัวนี้มา ช่วยทิ้ง
ผม
แล้วที่เต็มเลยใส่น้อย
ครับ
ต่อไป
คุณพันธุวัฒน์บอกว่าแจ็คกับไทม์
ตัวนี้ใส่สี่
เอาไหน
วาคิรีเอาวิดอลผู้รอบรู้นั่นเองมาอ่านความสามารถกันดีกว่าตัวนี้
ดี ครับเลือกว่าอะไรโอ้โหมันก็ต้องถามนี่ถ้าเรามี มันนี้จะซื้อหรือจะเล่น
การ์ดที่มีคำว่ามหาเวทหรือชื่อการ์ดเรา
ถ้าจะเล่นเล่นแจ็คดีกว่าถูกกว่าเยอะแล้วก็หาง่ายกว่าเยอะ
หรือชื่อการ์ดที่เราไล่ไม่สามารถถูกยกเลิก
ไทม์ตัวเสริมมันไม่มีแล้วหมดไปจากโลกนะครับ
เดี๋ยวเล่นกับมหาเวทยังไงไปดูกันต่อนะครับ
แนะนำ
เมื่อการ์ดนี้
skill สองเลย
ครับไทม์ถ้ามีง
ถูกทิ้งจากบนมือเรานำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง
บบางทีก็หาไม่ได้ต้องไปซื้อในเว็บ ซื้อใน
gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
กลุ่มอ่ะมันอาจโดนเกียนได้นะ
ถูกทิ้งอีกแล้ว แอสการ์ดผู้ถูกทิ้ง
เล่นแจ็คดีกว่าถูกกว่าแล้วก็หาของง่ายกว่า
ต่อไปครับเป็น item
ไทม์ตัวเสริมแม่งหมดไปจากโลกต้องรอบริษัทพิมพ์ซ่อมก่อน
item นะครับ ตัวนี้ใส่สามใบครับคาถา
ทำไมอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมไม่ไว้ตรงนั้น
ของ กิลมิว
ไว้ที่เชลฟ์เลยดีกว่า
ทำอะไรได้มาดูกัน เลย
Active Cost นะครับจ่าย1 gauge และพลังชีวิต1หน่วย X เราสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อนำการ์ดบนสุด จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็ skill ต่อไป X เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบเราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
ก็บิน นี่ไงตัวทิ้งมืออีกแล้ว
ตอนแรกเรียนสวยๆนี่ไม่ต้องไม่เรียนแล้ว
ถูกทิ้งมือเยอะมาก
ไอเชนบอก 250มั่วจริง
ใส่ไปสาม ต่อไปเป็นเวทแล้วครับนี่เป็นเวท
ฝ้ายกระดาษอะไรเขาวางเรื่อยเปื่อยเชนไม่บอก250
หลักของ deck นี้ ชื่อ deck นี้อีกชื่อนึงก็คือมหาเวทแล็กนาล็อก ใส่สามใบนะครับมหาเวทแล็กนาล็อกทำอะไรได้ครับผม
ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีมหาเวท ฟิมบูลวิน
ย้ำนะบอลเนี่ยย้ำว่าเป็นโครงนะ
เทอร์ ที่มี soul อยู่ในสนาม
เราชอบแบบไหนก็เปลี่ยนได้
cast cost จ่าย3 gauge และพลังชีวิต2หน่วย ผู้เล่นทุกคนทิ้งการ์ดจากบนมือยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบในสนามและทำลายการ์ดทุกใบในสนาม
เดี๋ยวนะอีกทีนะคนเล่นทุกคนทิ้งหมดมือเหรอ
บนมือครับ
เดี๋ยวก่อน มันล้างสนามไปนี่เอง อันนี้นะเป็นย้ำอีกทีนะเป็นโครง deck นะครับนี่สายแอสการ์ดแล็กนาล็อก โอ้
ลงตอบว่า
นี่ไงแล้วไปเล่นกับไอ้พวกนั้นไงพอทิ้งหมดมือแล้วกระโดด
เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องสั่งของพรุ่งนี้ต้องสั่งแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้สั่งนะ
โดดจำ
ไอตัว pre-order ทำเสร็จหมดยัง
โอ้โห ต่อไปครับผมนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มหาเวทเลย
มหาเวท
ทำไปเรื่อย
ฟิมบูวินเทอร์ ต้องใช้ฟิมบูวินเทอร์ก่อนนี่เป็น ใส่สามใบฟิมบูวินเทอร์
เวทเซตนะครับ เลเจนนะครับ เมื่อเซตการ์ดนี้ในสนามนำการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้
อ่า
เมื่อเข้าสู่ turn ของเรานำ soul จากการ์ดนี้ลง หนึ่งใบลงช่อง drop แล้วก็ skill เมื่อการ์ดใน soul ของการ์ดนี้กลายเป็นศูนย์เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่า ต้องเซตนะครับแต่ว่า
280 บาทใส่ถุงไหม
เขาบอกว่าอะไรนะต้องฟิมบูวินเทอร์ต้องไม่มี
โอนใช่ป่ะ SCB
soul ถึงจะใช้ได้
ถุง SCB
อ๋อ นี่ไง
แล้วตัวถอด soul ครับ
ตัวถอด soul โลกิ นี่
280เราอยู่ในเพจเปล่า
ตัวต่อไปใส่หนึ่ง
ต่อไปเป็นเวทครับ
สแกน 50 บาทพี่เคยได้เปล่า
ใบครับ ตัวนี้เอาไว้หาฟิมบูวินเทอร์นะครับ
cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ค้นหามหาเวทฟิมบูวินเทอร์ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเรานำขึ้นมือ
ใช้เงินสดได้นะ
หากเราเป็นนักเรียนชั้นประถม
อืม
ค้นหามหาเวทแร็กนาร็อกอีกไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ด
เอาไปเลยครับผม เพื่ออะไรเอาไว้หาฟิมบูวินเทอร์
แบบนั้นนะ
นักเรียนผมอันนี้คือหมายถึงว่าผู้เล่นเป็นใช่ไหม
มาสู่เรียบร้อย
ผมต้องย้อนกลับไปใช่ไหม
อ่ะโอเค
ตอนนั้นมาซื้อต่อ
ต่อไปครับนี่
ออกมาสอง
มหาเวทไบรฟอสที่เชื่อมยังสวรรค์นะครับตัวนี้ใส่สี่ใบนะครับ ทำอะไรได้ดูเลย
คุณนินบอกว่า แนะนำสินค้าหน่อยสินค้าอะไรดูซิ
Cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้ เราสามารถ
บัวไข่นะครับโอเคเดี๋ยวลงให้เลยครับ
ร่ายมหาเวทไบฟอสที่เชื่อมไปยังสวรรค์ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn skill แรกนะครับนำ
คราวนี้
monster แอสการ์ดหรือ
โอเค
dungeon enemy
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวนี้เลยครับบัวไข่นะครับออกมาสองเล่มหนึ่งมาสอง
หนึ่งใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือและเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ครับผมต่อไป
skill ต่อไปจั่วการ์ดหนึ่งใบและถอด soul ทุกใบ ทุกใบจากเวทมนต์หนึ่งใบที่เซตอยู่บนสนาม
ตอนนี้ตัวถอด soul มาอีกตัวแล้วก็คือ มีทั้งโลกิแล้วก็ไบฟอสมาถอด soul ได้ครับ
ต่อไปครับ
ต่อไป น้ำพุแห่งมิมิวใส่สองใบนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ครับผม
Cast cost นะครับทิ้งการ์ดจากมือเราหนึ่งใบนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นำ monster แอสการ์ดที่มีไซส์3ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดเราสามารถร่ายน้ำพุแห่งมิมิวได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง
บัวไข่เบอร์ 477นะครับ
turn
เข้าไปที่ถุงส้มเดี๋ยวก่อนไปเนี่ย
ไอ นะเฟนริวไซส์สาม
เป็นเร็ว
กดโค้ดลดก่อน 50% นะครับสูงสุด 100 เดี๋ยวพี่ลากขึ้นบนนี้เลยดีกว่า
เอามาตัวซัพ เอาไว้ support
บัวไข่นะครับเบอร์477เดี๋ยวลากขึ้นมาเลยรอแป๊บรอแป๊บ
ต่อไปครับ
เช่นอ่านระหว่างเลยที่ ตัวนี้ แผ่
เซตนะครับ
นดินแห่งศึกตัดสินวิกเรียลใส่สามใบเป็นเวทเซต
เซตนะครับ
นี่เลย477ตรงนี้
เมื่อ
นี่เลยครับบัวไข่อยู่นี่เลยครับ
รายการ์ดที่คำว่ามหาเวทในชื่อการ์ดเราจั่วการ์ดสองใบและนำการ์ด
แล้วก็กดโค้ดตรงนี้ด้วยนะนี่
นี้ลงช่อง drop
โค้ดตรงนี้นี่
เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งใน turn
ลด 50% เลยนะครับสูงสุดลด 100นะครับ
เราสามารถเซตแผ่นดินแห่ง
ไม่เกิน100ลดไม่เกิน 100ครึ่ง
ศึกตัดสิน
วิกเรียล
ราคานี่บัวไข่อยู่นี่
วิเลอร์บนได้เพียงหนึ่งใบ
ในหนึ่งใบ มาช่วยฟาร์มได้นี่เอง
นี่ 50% ลดสูงสุด100กดโค้ดเรื่อยๆครับอยากดูว่ามีโค้ดอะไรบ้างกดเข้าไปในถุงส้มแล้วไปดูด้านบน
มา ต่อไป
ต่อไป
เรามีโค้ดลดนะครับ
ออสวิลากาด เป็น ของดีนะครับ
Cast cost นำ monster บนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop เคาน์เตอร์นำไปบนสุดจากกองการ์ดครับ การ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็
สามสาม
ฟาร์ม แล้วมีเคาน์เตอร์ด้วยนะ
ได้เฉยๆครับ
ฟาร์มนอกเขื่อน ต่อไปครับแอปเปิลมาแล้ว เอ๊ะใช่แอปเปิลป่ะ เรียกว่าแอปเปิลตลอดเลย ยิงการ์ด ใส่3ใบ
แล้วคอครับทิ้งการ์ดจากมือเราหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบเราสามารถร่ายยิงการ์ดได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
ตัวฟาร์มติด one per turn แล้วก็การ์ดฟาร์มนี่ฟาร์มแบบ พี03คนใหม่ใส่ไป3ใบนะครับ puzzle แห่งมิตรภาพนี่
หากเรามีการ์ดที่มีคำว่ามหาเวทอยู่บนสนามเราสามารถร่ายการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost
ดีจัง
cast cost จ่าย2 gauge จั่วการ์ดสามใบหลังจากนั้นทิ้งการ์ดจากมือเราสองใบ puzzle แห่งมิตรภาพใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
จั่ว3ทิ้ง2
ครับผม
จั่วก่อนแล้วเลือกทิ้งของดี การ์ดทิ้งมือเยอะนะ ต่อไปครับเป็น Britain Guard ตัวนี้ แค่เข้าใจสังเกตเคาน์เตอร์ยกเลิกการ์ดเวทมนต์ที่แข่งกำลังไล่
คุณพนุวัฒน์ผมสั่งแจ็คแล้วนะแจ็คแล้วล่ะโอเค
หรือทำลายการ์ดเวทมนต์ 1ใบในสนามจากนั้นหากเรามี
ขอบคุณมากครับ
Berserk Guard ในช่อง drop เราสามารถทิ้งการ์ด1ใบบนมือและจ่าย2 gauge เพื่อนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้ ก็ทำลายเวท ใส่ไปใบเดียว ใบเดียวก็เฟี้ยวแล้ว ต่อไปเป็น generic ครับทำเซลนะครับ ทำอะไรได้เอ่ย
ถ้าพลังชีวิตเราเท่ากับ3หรือต่ำกว่า เราไม่ต้องจ่าย cast cost ของการ์ดใบนี้ cast cost จ่าย2 gauge และพลังชีวิต2หน่วยจั่วการ์ด2ใบเราสามารถร่ายได้ ทำเซลล์ได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn
สองใบ เลือดน้อยไล่ที ต่อไปครับผมเป็น generic อีกแล้ว ตัวนี้เป็นอ๋อรีบีด้วย Recover Well รีบี ทำอะไรได้เอ่ยตัวนี้ครับผม
หากความสามารถของการ์ดคู่แข่งทำให้เราต้องทิ้งการ์ดจากบนมือหรือนำกลับเข้ากองการ์ดสามารถแสดงการ์ดใบนี้จากมือและจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหากทำ การ์ดจากมือของเราจะไม่ถูกทิ้ง หรือ นำกลับเข้ากองการ์ดจากความสามารถของคู่แข่ง
กันโม่กันทิ้งมือได้
เคาน์เตอร์เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้ นำการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ใน turn นี้ครั้งต่อไป หนึ่งครั้งที่พลังชีวิตของเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีจะลดลงเป็น0
ครับผมครั้งต่อไปนะครับก็คือครั้งเดียว
เอาไว้ครับใบปิดครับ
ใส่ไป3
ใบปิดครับ
ไปปิด ต้องมี
วิธีการบัดดี้ไฟท์ครับ
ขอสามารถกันหน่อยไหม นี่บอกว่าเราสามารถใส่การนี้ได้ทุกแฟกนะครับ แล้วก็เลือกใช้หนึ่งอย่างจากข้างล่าง จากนั้นนำใบบนสุดของกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge และนำการ์ดใบนี้ไว้ในช่อง buddy นะครับ ไล่ได้1ครั้งใน1เกมนะครับ หากความสามารถคือนำ buddy 1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดแล้วก็ชีวิต2เคาน์เตอร์ หากเราหรือคู่แข่งมีทั้งชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่านำการ์ดไม้ตายจากกองการ์ดเรา1ใบขึ้นมือและสับกองการ์ดแล้วก็ บอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราหากการ์ดนี้อยู่ในช่อง buddy จนจบตัวนี้ buddy บนสนามของเรา1ใบได้รับ critical +2 เมื่อกี้เท่าไหร่8แล้วนะ
เป็น10ครับ
10แล้วตีทีเดียวตายนะ อ่ะ ทีนี้มันจะมี combo อยู่นะครับก็คือเราจะเล่นกับมหาเวท ฟาร์ม ไป2ตัวนี้มาก่อนนะครับเล่น
ครับ
ฟิล์มบูวินเทอร์ทีพอมันมี soul ใช่ป่ะ
เราถอดโซ่ครับ
เราถอด soul ด้วยเจ้านี่หรือโลกิก็ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็อ้อลืมบอกว่าเราต้องฟาร์มไอ้พวกนี้ไว้ด้วยนะ
อันนี้125 บาท
ถือนี่สองที่จริงถือนี่สองใบก็ได้นะครับเพราะไซส์มันจะเป็นศูนย์จนกว่าจะออกจาก
โอนต้องเลือก
ใช่เพราะ
สนาม
ใช่เพราะว่า มันบอกไซส์เป็นศูนย์ของสนาม หรือจะเท่ๆ10 ขีตีทีเดียว
เราต้อง train ครับเราต้อง
ฮะ
train ครับเรา
จังหวะนั้นไม่ต้องเพนแล้วมั้งเพราะว่า
ไม่ใช่เราต้อง link attack ครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีตัด phase เยอะ
รับแล้ว
เฮ้ยมือเขาหายแล้วอ่ะ โดยนี่มือเขาหายแล้วอ่ะอ๋อใช่เราต้องมีตัวแก้ นี่ด้วย โอ้ต้องฟาร์มเยอะเหมือนกันนะในเรื่องนี้ นี่บอกว่าถ้าเรามีคำว่ามหาเวทในชื่อการ์ด
เอาอยู่บอกว่าที่เจ้าวันที่
ที่เราไล่
คุณอิทธิพงศ์
ไม่สามารถถูกยกเลิกได้
แนะนำบอกว่าแนะนำสินค้าหน่อยสิ
ตัว combo
การกันการกันการกัน
เยอะมาก
มนุษย์พันซ่า
แต่ว่าท่าอย่างเท่นะครับ
ได้เดี๋ยวพี่ลงให้
นี่ครับเตะ
เพราะว่าตัวนี้ลงมาแล้วคู่ต่อสู้นี่แบบ
เลยนะครับ ก่อนไปนะครับกดโค้ดก่อน 50% ลดสูงสุด100
ไร้การต่อต้าน
เอา
โดนเข้าไปจุกๆนี่
มนุษย์พันซ่า
โดนไปใครรอดก็
เก่งครับ
เก่ง <laughs> ก็ นี่ครับเล่นเท่ๆนะครับ
ไปแต่ละใบมึงบอกว่าออกมาจากชุดไหนบอกว่า
ยังไม่ได้บอกแต่ว่า
อ้าวมีงานนอกให้มึง ไม่เป็นไรรอบหน้าบอกแล้วกันรอบนี้ไม่ได้บอก
มี มีไม่ได้บอก
มึงต้องบอกชื่อชุดด้วย เห็นไหมชีกระป๋อง
ฐานะ
บอล
เดี๋ยวก่อนนะบอกก่อนแล้วกันก่อนจากกันไป ตัวเนี้ยเป็น promo นะครับแจกมาน่าจะสักเป็น ถึงปีละ
เร็วๆนิดนึง
หายากมาก <laughs> หาได้แล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้หาง่ายหน่อย อยู่ในชิน SP 03-2 นะครับใหม่
อะไรอ่ะ
แล้วก็การ์ด
หมายถึงว่าลงเยอะไปเหรอ
ชุดเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ deck นี้ค่อนข้างหายาก แต่ว่าเท่นะครับคอนเซ็ปต์มันเท่มากเลยนะครับก็เดี๋ยวก่อนจากไปนะครับเราโฆษณาก่อนนะครับว่าที่ ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับที่ใต้คลิปนี้มีลิงก์นะครับสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้หรือมาแวะช็อปที่หน้าร้านกันได้นะครับ และโดยเฉพาะที่ Shopee เรามีไลฟ์นะครับ มีแจกโค้ดลด 50% ลดสูงสุด100 บาทครับเราไลฟ์กัน ยาวๆนะครับเที่ยงวันยันตีสองนะครับ
พี่บอลอัดคลิปอยู่ครับอยู่
เที่ยงวันยันตีสองเลยนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยมาเก็บโค้ดมาช้อปปิ้งกันได้นะครับ
มนุษย์ทำทราบแล้วโอเค
วันนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับ กับน้องหมาใช่ป่ะ หมาแหละ
หมา
เป็นเร็วนะครับไป
หมาป่า
พี่บอลแตะ
หมาป่า
บัดดี้ไฟอยู่
ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับเราเดี๋ยวมี deck แปลกๆ deck หายากๆเราเอามา แตก deck ให้ดูกันโอเคบ๊ายบายไปกันแล้วครับสวัสดีครับผม